สวัสดีครับเพื่อนๆ นักวิทยุสมัครเล่นทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนน่าจะคาใจกันอยู่นะครับ นั่นก็คือการเลือก Balun ที่ใช่สำหรับสายอากาศยอดฮิตอย่าง EFHW นี่แหละ ว่าระหว่าง สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง กับ หกสิบสี่ ต่อ หนึ่ง เนี่ย เราควรจะเลือกตัวไหนดี เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า กับคำถามยอดฮิตตลอดกาลสำหรับคนที่ใช้สายอากาศแบบ End-Fed Half Wave หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า EFHW เนี่ยแหละครับ ก่อนที่เราจะไปฟันธงว่าจะเอาตัวไหนดีเนี่ย เราต้องเข้าใจหัวใจของปัญหากันก่อนครับ ว่าทำไมเราถึงต้องใช้เจ้า Balun กับสายอากาศ EFHW กันตั้งแต่แรก คืองี้ครับ ตัวสายอากาศ EFHW เนี่ยนะ impedance มันสูงปรี๊ดเลย สองพัน ถึง ห้าพัน โอห์มได้เลย แต่ว่าเครื่องวิทยุของเราสายนำสัญญาณของเราเนี่ย มันทำงานที่ ห้าสิบ โอห์มหมดเลย ภาพมันก็เหมือนกับเราพยายามจะยัดน้ำจากแม่น้ำทั้งสาย ลงไปในท่อประปาเล็กๆอะครับ ทีนี้เพื่อจะแก้ปัญหานี้เราก็เลยต้องมีตัวกลางที่เรียกว่าหม้อแปลง impedance ซึ่งถ้าเรียกให้ถูกเป๊ะๆ ตามหลักเทคนิคเลยนะ มันคือ Unun ในวงการเราก็จะเรียกติดปากกันไปแล้วว่า Balun นั่นแหละครับ ก็เป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะ แล้วเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะ ถ้าเรามองแค่ตัวเลขดิบๆ เลยนะ ดูเหมือนคำตอบมันจะง่ายมากๆเลยครับ ลองดูตารางนี้นะครับ ฝั่ง สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง เนี่ย คำนวณออกมาแล้วมันจะ match ได้เป๊ะๆเลยกับ impedance ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โอห์ม ในขณะที่เจ้า หกสิบสี่ ต่อ หนึ่ง เนี่ย มันจะลงตัวพอดีกับ impedance ที่ สามพันสองร้อย โอห์ม พอเราเอามาเทียบกับย่านความถี่ต่างๆ โอ้โห ชัดเลย ย่านสูงๆ ตั้งแต่ สี่สิบ เมตร ถึง สิบ เมตรเนี่ย impedance มันจะอยู่แถวๆ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โอห์มพอดี แบบนี้ สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง ก็กินขาดเลยใช่ไหมครับ แต่พอลงไปย่านต่ำๆ อย่าง แปดสิบ เมตร impedance มันขยับไปใกล้ๆ สามพัน โอห์ม อ่า หกสิบสี่ ต่อ หนึ่ง ก็ดูจะเข้าท่ากว่า ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนี่ไปถึง ห้าพัน โอห์มเลย หกสิบสี่ ต่อ หนึ่ง ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ เออประนีประนอมที่สุดแล้ว เห็นแบบนี้แล้ว หลายคนก็คงคิดในใจว่า โอเค งั้นก็จบแล้วสิ แค่เลือกตัวที่ทำให้ SWR ต่ำที่สุดก็ชนะแล้วใช่ไหมล่ะ คำตอบคือ ไม่เชิงครับ เพราะว่าศัตรูตัวร้ายที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่ค่า SWR ที่เราเห็นบนหน้าปัดนะครับ แต่มันคือพลังงานที่มันสูญเสียไป กลายเป็นความร้อนอยู่ในตัว Balun นั่นเอง นี่แหละครับคือตัวปัญหาที่แท้จริง งั้นเรามาดูกันให้ลึกกว่าเดิมดีกว่าครับว่าระหว่างค่า SWR สวยๆ กับประสิทธิภาพจริงๆ เนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน ไอ้เจ้าการสูญเสียที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า mismatch loss ครับ พูดง่ายๆก็คือเวลาที่เราใช้ Balun ไม่ตรงกับ impedance ของสายอากาศมากๆ เนี่ย พลังงานจากเครื่องส่งของเราส่วนหนึ่ง แทนที่จะถูกส่งออกไปเป็นคลื่นวิทยุ มันกลับถูกเปลี่ยนเป็นความร้อนไปเผาแกนของ Balun แทน เสียดายของมากๆเลยครับ เพื่อเห็นภาพชัดๆ นะครับ เราลองไปดูเคสสุดคลาสสิกกันเลยนั่นคือการใช้งานบนย่าน แปดสิบ เมตร ซึ่งเป็นย่านที่ impedance มันจะอยู่แถวๆ สามพัน โอห์มพอดี ดูที่กราฟนี่สิครับ น่าสนใจมากเลยนะ สมมุติว่าเรากดคีย์ส่ง ร้อย วัตต์เท่ากันเป๊ะๆนะครับ ถ้าเราใช้ Balun สี่สิบเก้า ต่อหนึ่งเนี่ย พลังงานที่ออกอากาศไปจริง ๆ เหลือแค่ แปดสิบ วัตต์ แต่พอเปลี่ยนมาใช้ หกสิบสี่ ต่อหนึ่งพลังงานออกไปได้ถึง เก้าสิบแปด วัตต์ โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ต่อให้เราใช้ สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง แล้ว tuner ในเครื่องมันอาจจะปรับจน SWR ลงมาสวยๆ ได้นะ แต่เบื้องหลังเนี่ย พลังงานของเราหายไปเป็นความร้อนที่ Balun ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เหมือนเรากำลังต้ม Balun เล่นๆ แล้วก็เสียกำลังส่งไปฟรีๆ เลย พอเราเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับจากคนที่เขาทำ balance แบบจริงจังกันดีกว่า ว่าเขามีเทคนิคอะไรกันบ้างที่จะทำให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด หัวใจของมันเลยนะครับ อยู่ที่วัสดุของแกน ferrite นี่แหละครับ มันจะมี mix หรือส่วนผสมที่ต่างกันไป อย่าง mix สี่สิบสาม เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวเก่งรอบด้านเลย เหมาะกับ Balun สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง ที่ต้องทำงานกว้างๆ ตั้งแต่ สาม ถึง สามสิบ เมกะเฮิรตซ์ แต่ถ้าเป็น mix สามสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นผู้เชี่ยวชาญย่านต่ำ เหมาะสุดๆ กับ Balun หกสิบสี่ ต่อ หนึ่ง ที่เน้นเล่นย่าน แปดสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร โดยเฉพาะเลย แล้วถ้าจะทำ Balun สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง ให้มันเจ๋งๆ ล่ะ เขามีทิปส์มาให้เลยครับ ข้อแรกอัตราส่วนการพันต้องเป็น สอง ต่อ สิบสี่ รอบ ข้อ สอง ไอ้ขด primary สอง รอบเนี่ย ให้ใช้เทคนิคพันแบบตีเกลียว หรือที่เรียกว่า bifilar ทับไปบนขด secondary เลย มันจะช่วยให้ coupling ได้ดีขึ้น และสุดท้ายเพิ่ม capacitor ค่าประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ พี เอฟ เข้าไปคร่อมขด primary ซะหน่อย อันนี้จะช่วยกด SWR ในย่านสูงๆ อย่าง สิบห้า เมตร สิบ เมตร ได้ดีมากเลยครับ โอเค คุยเรื่องเทคนิคกันมาเยอะแล้ว แล้วบทสรุปแบบง่ายๆ ที่จำไปใช้ได้เลยเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ถ้าเราเล่นย่านสูงๆ เป็นหลักตั้งแต่ สิบ เมตร ถึง สี่สิบ เมตร หรืออยากได้ Balun ตัวเดียวที่ใช้ได้ครอบคลุมไปที่ สี่สิบเก้า ต่อ หนึ่ง ที่ใช้แกน mix สี่สิบสาม เลยครับ แต่ถ้าเราเป็นสายจริงจังย่านต่ำ เล่น แปดสิบ เมตร หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร เป็นประจำ แล้วอยากรีดประสิทธิภาพออกมาให้ได้มากที่สุด แบบนี้ต้อง หกสิบสี่ ต่อ หนึ่ง ที่ใช้แกน mix สามสิบเอ็ด เท่านั้นครับ ตัวหนึ่งเป็นสายอเนกประสงค์ อีกตัวเป็นสายเฉพาะทางนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะครับ การเลือก Balun ที่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่การมองหาตัวเลข SWR สวยๆบนหน้าปัดอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการทำให้แน่ใจว่าพลังงานทุกวัตต์ที่เราส่งออกไปเนี่ย มันได้กลายเป็นสัญญาณไปถึงเพื่อนๆของเราได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริง ๆ ซึ่งโลกของนักวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันกว้างใหญ่แล้วก็มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะเลยครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามคาใจหรือมีเรื่องไหนที่อยากรู้เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิคการใช้อุปกรณ์หรือเกร็ดความรู้อะไรต่างๆ คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ เรายินดีมากๆที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเจาะลึก และแบ่งปันกันในครั้งต่อไป แล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ เจ็ดสิบสาม